ดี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 เบอร์
อะไรหรืออะไรคะลูก อะไรคะ
ส้วม
อ๋อหูส้วม
โคเรีย โคเรีย
โอ้โห
มีสีนี้ด้วย
อย่าบ่นนะ shopping gummy วิเซนได้อะไรบ้างลูก
นี่มีสีปูด้วย
โอ้ยโหเยอะเลย เป็นสะโครกโอ้ของเยอะเลย Alizabes
ไม่ใช่
ดูสิ เนาะ
ไม่สีไหนไม่สีเขียว
อันนี้อะไรอะลูก อะไรอะ
ลูกอม
ฮะ เอาเป็นลูกอมเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่
ดูสิลูก โอ้เยอะเลยอะนี่น่ารักมากเลยอะเดี๋ยวสิ Alizabes เนี่ยที่ขวดนม
ลิปสติก
ปิ่งลูกอม
ลูกอมแล้วเหรอไม่ใช่ลูกอม
ไม่
แต่นี่ไม่ใช่ลูกอม
จะเอาอะไรนะบอกแม่ยังเอาอะไร
ไม่ลูกอมอีกแล้วเหรอ
เอาให้เลือกคนละอัน
คนละอันใช่ไหม